สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของภาวะ AKI นะครับ ซึ่งเป็นตอนแรกใน AKI series นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของ definition epidemiology แล้วก็ etiology นะครับ สิ่งที่อยากให้ได้ไปในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของ definition ของ AKI นะครับ epidemiology มีอะไรบ้างนะครับ แล้วถึง etiology แล้วก็ pathophysiology คร่าวๆนะครับ ภาวะ AKI คืออะไรนะครับ AKI คือภาวะที่ไตได้รับอาการบาดเจ็บอย่างเฉียบพลันนะครับทำให้เกิดมี renal dysfunction แบบเฉียบพลันเช่นกันนะครับทำให้เกิดมี metabolic derangement นะครับ ไม่ว่าจะเป็น electrolyte disturbance เช่น hyperkalemia มี metabolic acidosis มี hyperphosphatemia นะครับ อันที่ 2 มี fluid retention อาจจะทำให้เกิดอาการบวม มี pulmonary congestion หรือมี hypertension ได้นะครับ อันที่ 3 เป็นเรื่องของ uremic toxin retention อาจจะเกิด uremic encephalopathy มีเรื่องของ pleural effusion มีเรื่องของ uremic pericarditis แล้วเกิด pericardial effusion พวกนี้ก็ได้นะครับ อาการเหล่านี้อาจจะถูก modulate ด้วยสาเหตุที่ทำให้เกิด acute kidney injury ร่วมด้วยก็ได้ เช่นใครมี septic shock อาจจะมี hypotension ไม่จำเป็นต้องมี hypertension เสมอไปก็ได้ครับ ดังนั้นถ้าเราเห็นคนไข้คนหนึ่งมาหาเราด้วยภาวะ AKI ใช่ไหมครับ เมื่อไตได้รับบาดเจ็บปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ glomerular filtration rate หรือ GFR เนี่ยจะค่อยๆ decline ลงนะครับ ถึงจุดจุดหนึ่งเราถึงจะเห็นครีเอตินีนที่ขึ้นนะครับ เพราะว่าไตเนี่ยมี reserve ที่ค่อนข้างเยอะ เมื่อครีเอตินีนขึ้นเราวินิจฉัยเพราะว่าเขาเกิดภาวะ AKI ก็คือเริ่มมี kidney failure เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่ตามมาเนี่ยก็อาจจะมี complication ของ kidney injury นั้น หรืออาจจะมีเรื่องของ progression ของ disease เกิดขึ้นก็ได้นะครับ เมื่อ GFR drop เยอะๆ หรือเกิด complication ระหว่างทางมากๆ คนไข้ก็อาจจะเสียชีวิตจาก complication หรือเรื่องของ progression ของ disease เองก็ได้ Gold standard ในการวินิจฉัยภาวะ AKI ก็ยังใช้ 2 อย่างนะครับ 1 คือ creatinine 2 คือ urine output นะครับ ตาม KDIGO 2012 เนี่ยเราก็บอกว่าถ้า creatinine เพิ่มขึ้นมากกว่าเท่ากับ 0.3 มิลลิกรัม per เดซิลิตรใน 48 ชั่วโมงนะครับ หรือเพิ่มเกิน 1.5 เท่าใน 7 วัน อันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีภาวะ acute kidney injury หรือที่ sensitivity ดีกว่าคือการดู urine output นะครับ ถ้า urine output น้อยกว่า 0.5 cc per kilo per hour ติดต่อกัน 6 ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าคนไข้มีภาวะ AKI สำหรับอีก 2 ภาวะที่เราอาจจะพอควรรู้จักนะครับ คือเรื่องของ acute kidney disease นะครับ acute kidney disease ก็คือคนไข้เนี่ยครีเอตินีนขึ้นแต่ไม่ได้เข้าได้กับภาวะ AKI นะครับ แต่ก็จะไม่ถึงภาวะ CKD เพราะ CKD เนี่ยเราตัดที่ 3 เดือนใช่ไหมครับ งั้นช่วง 7 วันถึง 3 เดือนเราก็จะเรียกว่าเขาเป็น acute kidney disease ครับ เมื่อเราวินิจฉัยว่าคนไข้มีภาวะ AKI แล้วนะครับ เราก็มาดู staging ของภาวะ AKI กันนะครับ ก็จะมี 3 stage นะครับ ตาม Akin Network Classification นะครับ stage 1 2 3 ก็คือเพิ่มความรุนแรงนะครับ ก็ดูทั้ง serum creatinine แล้วก็ urine output เอาตามที่มากที่สุดนะครับ ถ้า serum creatinine เพิ่มขึ้น 1.5 ถึง 1.9 เท่าจาก baseline นะครับ ก็ถือว่าเป็น stage 1 เพิ่ม 2 ถึง 2.9 เท่าจาก baseline ก็เป็น stage 2 เพิ่มมากกว่าเท่ากับ 3 เท่า หรือเกิน 4 หรือต้อง dialysis เราก็ถือว่าเป็น AKIN stage 3 นะครับสำหรับ urine output ก็ดังแสดงนะครับ ยิ่ง urine output ออกน้อยและนานเท่าไหร่ ก็บ่งบอกว่ามี severity ของ AKI ที่ค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นตามนั้นนะครับ ทำไมเราถึงต้องแบ่ง stage ของ AKI นะครับ 1. ช่วยบอก prognosis ของคนไข้แน่นะครับ เดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูต่อไปนะครับ 2. KDIGO เนี่ยได้ออกแบบแนวทางครับเป็น protocol based management ตาม staging นะครับ ยิ่ง stage ยิ่งรุนแรง เรายิ่งต้อง management เหมือน intensive และ aggressive ที่มากขึ้นครับ นี้เป็น World Incident AKI นะครับ ที่ตีพิมพ์ในปี 2013 จะเห็นว่าโดย overall ทั่วโลกเลยนะครับ AKI จะอยู่ที่ประมาณ 23% นะครับ แต่ถ้าดูตาม stage นะครับ stage 1 ก็อยู่ที่ประมาณ 11 stage 2 อยู่ที่ประมาณ 4.8% stage 3 อยู่ที่ 4 แล้วต้อง dialysis เนี่ยอยู่ประมาณที่ 2% นะครับ ก็ถือว่าเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับภาวะ AKI incident ที่เกิดขึ้น ที่น่าสนใจคือถ้าเราดูเรื่องของ mortality rate ที่เกิดขึ้นในผู้ป่วย AKI นะครับ จะเห็นว่าโดย overall AKI มี mortality ประมาณ 23%นะครับ แต่ถ้าดูว่ายิ่งมี severity ของ AKI เยอะๆ ตาม stage ที่เปลี่ยนแปลง จะเห็นว่าจาก stage 1 ไป stage 2 ไป stage 3 เพิ่ม mortality เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โดยถ้าเราเห็นว่าคนไข้ AKI ที่ต้องทำ dialysis เนี่ยมี mortality เกือบถึง 50% เลยนะครับ สาเหตุของภาวะ AKI นะครับอาจจะแบ่งย่อยๆได้ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เข้าใจและคิดถึงได้ง่ายขึ้นนะครับ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มเรื่องของ decreased renal perfusion นะครับอาจจะเป็นเรื่องของ true hypovolemia เลยก็ได้ เช่นมี diarrhea มี blood loss ใช่ไหมครับสำหรับ decreased renal perfusion อีกแบบหนึ่งคือเป็นเรื่องของ functional hypovolemia นะครับ เช่น cardiorenal syndrome hepatorenal syndrome abdominal compartment syndrome นะครับ รวมถึงยาที่ disturb renal hemodynamic เช่น NSAID RAS inhibitor นะครับ กลุ่มที่ 2 คือ intrinsic renal ก็แบ่งตาม structure ในไตเราก็มี 4 อย่างใช่ไหมครับ ก็เป็นเรื่องของ glomerular injury ก็คือเกิด acute glomerulonephritis นั่นเองนะครับ อันที่ 2 เป็นเรื่องของ vasculopathy อาจจะเป็นเส้นเลือดเส้นใหญ่ๆนะครับ เกิด renal emboli renal artery dissection นะครับ หรือเป็น small vessel เช่น เป็น TMA เป็น renal limited thrombotic microangiopathy เป็น TTP HUS พวกนั้นก็ได้นะครับ หรือเป็น interstitial disease นะครับ อันที่ 3 ก็ทำให้เกิด acute interstitial nephritis เช่นจากยา จาก infection จาก autoimmune disease นะครับ หรือจาก infiltrative disease ต่างๆ กลุ่มที่ 4 ของ intrinsic renal ก็เป็นเรื่องของ tubular injury แล้วก็แบ่งเป็น 2 กลุ่มง่ายๆ คือ hemodynamic ATN หรือ ischemic ATN ในสมัยก่อนนะครับ พวกนี้ก็เกิดตามหลังมี decreased renal perfusion นานๆ รักษาได้ไม่ทันหรือไม่ดีพอก็เกิด ischemic ATN ตามมานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็น nephrotoxic ATN ซึ่งเราอาจจะแบ่งเป็น endogenous toxin กับ exogenous toxin นะครับ endogenous ก็เช่น rhabdomyolysis hemolysis tumor lysis syndrome พวกนั้นนะครับ ส่วน exogenous ก็คือยาสมุนไพรต่างๆ สำหรับกลุ่มที่ 3 ก็คือ post renal นะครับ post renal อาจจะเกิดทั้ง intrarenal เช่นเป็นคริสตัลต่างๆ มาอุดนะครับ จากยาจากโรคต่างๆ ก็เรียกเป็น crystal tubulopathy หรือเป็น extra renal มากดที่ ureter นะครับ เช่นมีนิ่ว มี tumor มี BPH กลุ่มเหล่านั้นนะครับ นอกจากสาเหตุที่กล่าวไปนะครับ AKI ก็ยังมีการแบ่งชนิดของ AKI นะครับ เพื่อช่วยให้คิดถึงสาเหตุได้ง่ายขึ้น หรืออาจจะช่วยบอก prognosis คนไข้ได้นะครับ โดยเราอาจจะแบ่งเป็น community acquired กับ hospital acquired นะครับ คือ AKI ที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาล หรือเกิดจากนอกโรงพยาบาล แล้วทำให้คนไข้ต้องมาโรงพยาบาลนะครับ อันที่ 2 เป็น ICU หรือ non ICU นะครับ อันที่ 3 เป็นเรื่องของ transient AKI หรือ persistent AKI ซึ่งจะกล่าวต่อไปนะครับ ถ้าเราแบ่งชนิด AKI เป็น Community กับ Hospital นะครับ เราเห็นว่าสาเหตุของ Community Acquired AKI ที่เจอได้บ่อยๆนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Hypovolemia นะครับ Drug Induced ATN AIN Septic AKI Obstruction นะครับ เป็นเรื่องของ Obstetric Complication นะครับ ประเทศที่ยังไม่พัฒนาจะมีเรื่องของ Snake Bite Toxin เพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับ Hospital Acquired AKI จริงๆก็จะเจอเยอะคือเรื่องของ Septic AKI นะครับ Drug Induced ATN AIN กลุ่มเหล่านี้นะครับ หรือถ้าเราดูว่าเป็น ICU หรือ Non ICU นะครับ นี่ก็เป็น Data ของโรงพยาบาลวชิระเรานะครับ ของ Medical ICU สาเหตุ AKI ใน Medical ICU เนี่ยเจอเยอะสุดก็ยังเป็น Septic AKI นะครับรองลงมาเป็นเรื่องของ Ischemic ATN นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Hypovolemia สำหรับ transient AKI นะครับ transient AKI คือดูว่าคนไข้เนี่ยมี renal recovery เมื่อไหร่นะครับ เพื่อช่วยบอก prognosis ของคนไข้ ถ้าคนไข้มี renal recovery ภายใน 48 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็น transient AKI ซึ่ง prognosis คนไข้จะดีมาก แต่ถ้าเกิดเกิน 48 ถึง 7 48 ชั่วโมงถึง 7 วันไปแล้วก็เรียกว่าเป็น AKI นะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปถึง 180 วันแล้วก็เรียกว่าเป็น acute kidney disease หรือ AKD นะครับ ซึ่ง prognosis จะแย่กว่ากลุ่มที่เป็น transient AKI นะครับ โดยสรุปของวันนี้นะครับ AKI diagnosis โดยใช้ creatinine หรือ urine output ก็ได้นะครับ AKI staging ช่วยบอก prognosis เราได้ เมื่อเราเจอ AKI ให้หาสาเหตุเสมอตามที่กล่าวมานะครับ การที่เราหาสาเหตุและรักษาได้อย่างรวดเร็ว และคนไข้หายกลับมาได้เร็วนะครับ จะทำให้ outcome ของคนไข้นั้นดี และฝากติดตาม AKI Series ต่อไปนะครับ ในตอนหน้าก็จะเป็นเรื่องของการ approach หาสาเหตุของ AKI ว่าโดย practical point แล้วเนี่ยเราทำกันยังไงนะครับ ขอบคุณครับ